Autolike on Tour.
เข้าสู่ช่วง Autolife on Tour นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในบ้านเรานั้นได้รับผลกระทบจากภาวะของโควิด -19 ไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของตลาดรถยนต์นะครับ MAZDA จึงให้ความสำคัญกับการพลิกฟื้นสถานการณ์ต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ โดยได้จัดกิจกรรมในวันนี้นี่คือ MAZDA CARAVAN ปันสุขครับ กับการเดินทางไปทั้งหมด 4 ภูมิภาคนะครับ ตั้งแต่ภาคตะวันออกนะครับสู่จังหวัดจันทบุรีครับ ตามด้วยภาคอีสานนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ รวมถึงทริปสุดท้ายนั่นคือภาคใต้นะครับที่จังหวัดกระบี่สู่หาดใหญ่นะครับ รูปแบบการเดินทางจะเป็น CARAVAN ของ MAZDA สีแดงทั้งหมด 9 คันนะครับ สีแดง Soul Red Crystal นะครับ ตั้งแต่ MAZDA MX-5 นะครับ MAZDA 2 MAZDA 3 MAZDA CX Series ตั้งแต่ MAZDA CX-3 MAZDA CX-5 นะครับ MAZDA CX-30 รวมถึง MAZDA CX-8 นะครับ การเดินทางทั้งหมดนี้จะเป็นการไปพูดคุยกับ dealer ในแต่ละพื้นที่นะครับ รวมถึงนำสิ่งของอุปกรณ์การเรียนการศึกษาและทุนทรัพย์ มอบให้กับโรงเรียนในแต่ละพื้นที่นะครับ และวันนี้เราเดินทางในกลุ่มที่ 3 ครับกับการเดินทางสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งรถที่เราใช้นั่นคือ MAZDA CX-30 ครับ รูปแบบการเดินทางและกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolife on Tour ครับ สิ้นสุดการเดินทางสำหรับวันแรกนะครับ โดยตอนนี้เราอยู่ที่ Country Hill Hotel นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับ คืนนี้เราจะนอนที่นี่ 1 คืนนะครับ ก่อนที่วันรุ่งขึ้นเราจะเดินทางไปที่อำเภอสารภีครับ เพื่อพูดคุยกับ dealer MAZDA เชียงใหม่สารภีนะครับ และนำสิ่งของต่างๆนะครับไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านสันทรายที่อำเภอสารภีครับ คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อคืนนี้ขบวน CARAVAN MAZDA CARAVAN ปันสุข พักผ่อนกันที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอสารภีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม MAZDA สารภีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณนิสารัตน์สิริมหาราช รองผู้อำนวยการฝ่ายขายและบริการบริษัท MAZDA เชียงใหม่จำกัดกันครับ
อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่วิกฤตนะคะ ทาง MAZDA เชียงใหม่เนี่ยจริงๆก็ยังเปิดให้บริการตามปกติทุกวันนะคะ แต่ว่าเน้นในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยต่างๆนะคะ ในส่วนที่ลูกค้าอาจจะกังวลนะคะ ทั้งในเรื่องการทำความสะอาดนะคะ ในสถานที่ห้องพักรับรองลูกค้านะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ในการเข้ารับบริการ รวมไปถึงการทำความสะอาดรถทดลองขับนะคะ หรือว่าหลังจากที่เข้ารับบริการแล้ว เราก็จะมีมาตรการในการทำความสะอาด ดูแลรถของท่านก่อนส่งมอบทุกครั้งนะคะ แล้วก็ส่วนบางท่านที่ค่อนข้างกังวลในการที่จะอยู่ใกล้กับผู้อื่นนะคะ ทางเราก็มีจัดส่วนที่สามารถพักคอยนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ข้างนอกที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างโปร่งโล่งสบาย เพื่อขจัดความกังวลของทางลูกค้าได้ค่ะ
ได้ฟังมุมมองของผู้บริหารของโชว์รูม MAZDA เชียงใหม่สารภีกันแล้วนะครับขบวน CARAVAN MAZDA CARAVAN ปันสุขก็เดินทางมาที่โรงเรียนบ้านสันทรายซึ่งอยู่ที่อำเภอสารภีแห่งนี้นะครับถือว่าอยู่ไม่ไกลจากโชว์รูมนักนะครับขับรถมาก็สักประมาณ15 นาทีเองนะครับเรามาที่นี่เพื่อมามอบอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับรวมถึงทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
ครับวันนี้นะครับ MAZDA CARAVAN ปันสุขนะครับก็มาที่โรงเรียนบ้านสันทรายนะครับตอนนี้เรากำลังเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนอยู่นะครับโรงเรียนบ้านสันทรายนะครับมีนักเรียนอยู่ที่ 141 คนนะครับก็เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ MAZDA CARAVAN ปันสุขนะครับทริปนี้เป็นทริปที่3นะครับที่เราเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เด็กๆจะมีตั้งแต่ชั้นอนุบาล2นะครับจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ MAZDA ได้พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในสังคม ไทยนะครับที่ ผ่านช่วงวิกฤตนะครับผลกระทบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโควิดเองหรือเศรษฐกิจเองนะครับ MAZDA ก็ได้นำเอา อุปกรณ์การศึกษานะครับอุปกรณ์ที่สิ่งจำเป็นนะครับให้มามอบให้กับโรงเรียนบ้านสันทรายนะครับรวมถึงมอบทุนการศึกษานะครับให้กับนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ได้เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับเป็นที่น่าสนุกสนานกันในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งโครงการดีๆที่ MAZDA ริเริ่มขึ้นนะครับภายใต้โครงการ MAZDA CARAVAN ปันสุขครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นกิจกรรม MAZDA CARAVAN ปันสุขทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่สร้างความอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจให้กับผู้ร่วมเดินทางทุกคนนะครับและที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมตอบแทนสังคมที่ MAZDA จัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ออโต้ไลค์ทีวี